สวัสดีครับ Big m o u t า Studio ครับผมวันนี้เราจะมาทำรีแอคน้องๆ Baby Monster กันนอกสถานที่หนึ่งครั้งพอดีว่ามาทำธุระแล้วเห็นคลิปน้องอเห็นคลิปน้องๆเขาออกมาพอดีแล้วอยากดูอะแต่ก็อยากทำ React แบบสดๆด,ด้วยดูครั้งแรกพร้อมกับทำ React ไปด้วยก็เลยต้องมาอาศัยร็อบบี้ของโรงแรมซึ่งดึกแล้วไม่มีใครอยู่แล้วขอ,อตักเดียว ขออาศัยรบกวนเราบ,บีป๊บ,บเดียวเพื่อที่จะทำ r รีอคน้องๆซึ่งแบบนะอยากที่ทุกคนได้ฟัง s t ั c k in น h e m เ d อ l ์ที่เป็น m v อ่ะแต่เราคนสุดมากแล้วตัวนี้เนี่ยน่าจะเป็นไลฟ์น่าจะเป็นไลฟ์ของน้องๆเห็นเหมือนเห็นตรงที่ปกคลิปเหมือนจะถือไมคใช่ไหมพอเนี่ยพอเคลียร์ธุระอะไรเสร็จก็เลยรีบมาทำเบียกกันอยากดูแล้วก็อยากดูไปพร้อมๆทุกคนด้วยมาครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องๆจะสุดโวคอแค่ไหนมาดูกันครับ

Guess I don't know anything, yeah I get emotional, yeah. And I'm pathetic, oh I'm trying to do all kinds of things I'm not to I try my best to let go Baby, tell bring me back Bring me back You leave my feet off of the ground Keep me spinning เสียงโลล่าคือแข็งแรงมากจุดตา

When we're together, are you even there? Give me the kiss, dear heart. Make me believe from the start, not all that I know is I got all I won't take back. My love, my love, my my love. You lift my feet off the of thought. 我说得对吗？

สุดมากยิ่งช่วงประสานเสียงนี่คือแบบคมมากอ่ะอยากเห็นน้องขึ้นสเตจสดแล้วถ้ามาเมืองไทยนี่ไม่พลาดแน่นอนเด็กพวกนี้มันแน่นอนอจริงๆสมละที่มาขอยืมรัปปี้เขาดูแอค โอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูกันจนจบแล้วก็อย่าลืมติดตาม Big m ม u าส Studio ด้ครับยังมีสปอยหนังแล้วก็ซีรีส์นิยายเสียงให้ฟังกันอีกเยอะแยะเลยแล้วก็แน่นอนทุกคลิปของ Baby m o n ster อร์เดี๋ยวมันจะมาทยอยรีแอคก,กันล่าสุดเหีือจินมิ่งเนี่ย,อยขอให้มีเวลาหล่อยพอดีเหมือนจะเห็นคลิปสุก่อนาทีไม่กล้าควรสถานที่ขนานยังไงจะรีบทำมาดูกันวันนี้ก็ขอบคุณมากครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายครับ อ๋ออย่าลืมกด subscribe ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์แล้วก็สั่งกระดิ่งหด้วยเพื่อไม่พลาดคลิปถัดไปเดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าสำหรับสาวกเจ้าพวกเด็กปีศาจพวกนี้ดิเจเกินครับสวัสดีครับผม